ร้านก๋วยเตี๋ยวทองคำเย็นตาโฟนะคะ ดูภายในร้านเขาค่ะ อันนี้เย็
ใครไปลงในน้ำ
นตาโฟต้มยำนะคะ เขาก็ใส่ อันนี้เป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่โฟต้มยำเราก็กินแบบนี้ประจำก็คือมันจะมีพิเศษก็คือ มีแมงกะพรุนอร่อยค่ะกรุบกรุบกรุบๆนะคะ ลูกชิ้นปลาก็อร่อย อันนี้กินคู่กับหนังปลานะคะ ร้านนี้ขายดีค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ รสเด็ดร้านทองคำนะคะ มีน้ำชาให้กินฟรีค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้สั่งอะไรไปคะ
เล็กแห้งโฟต้มยำ
เล็กแห้งโฟแห้งเดี๋ยวเขาก็จะมีน้ำซุปให้นะคะ
พิเศ ษ
พิเศษ อันนี้เราก็สั่งสองอย่างเหมือนอันนี้ได้เยอะกว่า เวลาถ้าแห้งเขาก็จะให้น้ำซุปมานะคะ กินคู่กันอร่อยค่ะ